เช้าวันนี้ในพื้นที่กทมนะครับ เอฟ ซี ข่าวเช้าเราแจ้งมาบอกว่ามีฝนเริ่มโปรยปลายลงมาแล้วโดยเฉพาะในพื้นที่เขตแจ้งวัฒนะ
อืม
น้องอาร์มอมรเทพแจ้งมาไม่รู้ทางดินแดงทางที่ไหนที่ใหญ่อย่างไรฝนตกลงมาหรือยังนะครับก็เดินทางปลอดภัยทุกท่านครับเอามาติดตามเรื่องของความช่วยเหลือดูแลเรื่องของน้ำท่วมกันบ้างนะครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเปิดเผยความคืบหน้าให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจ่ายเงินเยียวยาแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบแปดล้านแปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทอยู่ระหว่างรอธนาคารออมสินนะครับโอนเพิ่มอีกหนึ่งครั้งก่อนจะปรับหลักเกณฑ์ใหม่ตามมติของคณะรัฐมนตรีล่าสุดที่ให้จ่ายทุกครัวเรือนเท่ากัน เก้าพัน บาทนะครับ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีท่านแถลงนะครับว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอทบทวนหลักเกณฑ์ให้เป็นการช่วยเหลือแบบเหมาจ่ายอัตราเดียวกันกรอบวงเงินเดิมตามมติครม.เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาจำนวน สามพันสี่สิบห้า ล้านบาทโดยทุกครัวเรือนจะได้รับเงินเยียวยาครับ เก้าพัน บาทเท่ากันจากนี้จะทยอยจ่ายเงินเยียวยาเพิ่มเติมให้กับครัวเรือนที่ได้รับไปก่อนหน้าในจำนวน ห้าพัน บาทให้ครบ เก้าพัน นะครับส่วนการเยียวยาผู้ประสบภัยในจังหวัดเชียงรายที่มีดินโคลนเข้าไปในบ้านจำนวนมากนั้นเรื่องนี้ท่านนายกบอกว่าอาจจะต้องพิจารณาเป็นรายบุคคลอีกครั้งครับไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีครับ
แต่ว่าอย่างเหตุการณ์ที่หนักจริง ๆ หรือบางคนที่สามารถเอ่อ เราสามารถช่วยอะไรเพิ่มเติมได้เนี่ยจริงๆมันมีกรอบที่เคยขยายไปแล้วด้วย <coughs> ทางมหาดไทยก็ได้เสนอเมื่อกี้นะคะเรื่องเรื่องของที่เราขยายกรอบจาก ยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อย เนี่ยก็ยังมีกรอบนั้นพออยู่นะคะเพราะฉะนั้นตามเคสเดี๋ยวต้องพิจารณารายบุคคลอีกทีก็จะให้คนในพื้นที่เขาช่วยอีกทีทางด้านผู้ว่าค่ะดูอีกที
เรื่องนี้ครับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านกล่าวนะครับว่าที่ประชุมครม.ได้รับทราบตามที่กระทรวงมหาดไทยได้เสนอขออนุมัติงบค่าล้างโคลนในพื้นที่ประสบอุทกภัยหลังคาเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทโดยงบส่วนนี้ครับครม.ไม่ต้องอนุมัติเพราะเป็นเรื่องที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.ขอความเห็นชอบต่อกรมบัญชีกลางซึ่งผ่านความเห็นชอบแล้วด้วยโดยจะใช้งบในส่วนของจังหวัดจ่ายให้กับบ้านที่รัฐบาลไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือหรือเข้าไปช่วยเหลือไม่ทั่วถึงเนี่ยหากบ้านใดที่มีเจ้าหน้าที่หรืออาสาสมัครเข้าไปช่วยจะไม่ได้รับเงินในส่วนนี้และเงินจำนวนนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกับเงินเยียวยาครัวเรือนละ เก้าพัน บาทแต่อย่างใดนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ เก้าพัน ก็ให้ทั้ง ห้าสิบเจ็ด จังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยเท่ากันหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่รวมกับบ้านที่เสียหายทั้งหลังที่จะได้ สองแสนสามหมื่น บาทนะคะอ่ะ ทางด้านนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เปิดเผยข้อมูลล่าสุดจนถึงเมื่อวานนี้ พบว่ามีผู้ยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเข้ามาเพิ่มขึ้นใน ห้าสิบสี่ จังหวัด รวม หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง ครัวเรือนค่ะ โดยทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้นำส่งข้อมูลที่ได้รับการตรวจสอบและยืนยันจากจังหวัด ให้ธนาคารออมสินแล้วจำนวน หก ครั้งรวม หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือน รวมเป็นเงิน เก้าสิบสี่ล้านหกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และทางธนาคารออมสินได้โอนเงินเข้าบัญชีผู้ประสบภัยสำเร็จแล้วจำนวน ห้า ครั้งค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สามสิบ กันยา แล้วก็ สอง สี่ และ แปด ตุลาที่ผ่านมานะคะ รวม เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ครัวเรือน เป็นเงินรวม สี่สิบแปดล้านแปดแสนสามหมื่นสองพัน บาทโดยจะทำการโอนเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยครั้งที่ หก ของจังหวัดเชียงราย เจ็ดพันเก้าร้อยสิบเก้า ครัวเรือน ภายในวันนี้รวมเป็นเงิน สามสิบเก้าล้านหกแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทค่ะ แล้วก็จะเร่งดำเนินการตามหลักเกณฑ์ใหม่ที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ โดยจะจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยในอัตราเท่ากันที่ เก้าพัน บาท สำหรับผู้ประสบภัยที่ได้รับเงินช่วยเหลือไปแล้ว ปภ.พร้อมโอนเพิ่มอย่างเร็วที่สุดเพราะก่อนหน้านี้มีทั้ง ห้าพัน เจ็ดพัน นะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบบัญชีผู้ประสบภัยในขั้นสุดท้าย เพราะฉะนั้นใครที่ได้ไปก่อนหน้านี้ ห้าพัน ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวจะโอนเพิ่มให้
ครับ
ประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทั้งในส่วนของหลักเกณฑ์เงื่อนไขขั้นตอน และระยะเวลาการดำเนินงาน รวมไปถึงการกรอกข้อมูล ยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือ เพื่อช่วยเหลือให้ประชาชนสามารถดำเนินการยื่นคำร้องได้อย่างถูกต้อง และได้รับเงินช่วยเหลืออย่างรวดเร็วค่ะโดยที่กองช่วยเหลือผู้ประสบภัยปภ.หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สาม เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด ถึง หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง หรือที่เบอร์โทรศัพท์มือถือ ศูนย์ แปด เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด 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 และ ศูนย์ แปด สี่ แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สาม แปด เจ็ด นะคะ ทางด้านนางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้กล่าวถึงการเยียวยาพื้นที่การเกษตรที่ถูกน้ำท่วมว่าจะมีสองส่วนค่ะ ส่วนแรกเนี่ยจะเป็นงบของทางจังหวัดที่มีระเบียบการเยียวยาเป็นประเภทพืชไร่ พืชสวน ประมง และปศุสัตว์ ซึ่งทางกรมส่งเสริมการเกษตรจะเป็นผู้ประเมินและประสานงานไปยังกระทรวงมหาดไทยในการให้เงินเยียวยาออกโดยเร็วที่สุดและอีกส่วนที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเสนอขอเป็นงบกลาง ฟื้นฟูหลังน้ำลดจำนวนหนึ่งวงเงิน สามพันสองร้อย ล้านบาท ที่เหลือจะใช้งบจากกระทรวงเกษตร โดยจะเสนอเรื่องเข้าสปช.และเมื่อผ่านการพิจารณาก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้าค่ะ